Idha bhikkhave ariyasāvako paṭiccasamuppādaññeva sādhukaṃ yoniso manasikaroti. ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassupādā idaṃ uppajjati. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป Yadidaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Avijjāpaccayā saṅkhārā. เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ. เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ. เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป Nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ. เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสฬายตนะ Saḷāyatanapaccayā phasso. เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ Phassapaccayā vedanā. เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา Vedanāpaccayā taṇhā. เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา Taṇhāpaccayā upādānaṃ. เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน Upādānapaccayā bhavo. เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ Bhavapaccayā jāti. เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ Jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho. เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho. เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho. เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป Nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho. เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสฬายตนะ Saḷāyatananirodhā phassanirodho.
เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ Phassanirodhā vedanānirodho. เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา Vedanānirodhā taṇhānirodho. เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา Taṇhānirodhā upādānanirodho. เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน Upādānanirodhā bhavanirodho. เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ Bhavanirodhā jātinirodho. เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ Jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้